สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิปนี้พี่จะมาทำ Get Ready with me Up Level ความมั่นใจให้ Happy for Valentine's Day ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่า Valentine เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคู่รักอย่างเดียวนะ เราสามารถรักครอบครัว รักพี่น้อง รักเพื่อนฝูง รักแฟนคลับ หรือว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือรักตัวเองค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำแชร์นะคะ การดูแลตัวเอง การรักตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เพื่อที่จะ up level ความมั่นใจมากขึ้น อย่างตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาเราก็ไปออกกำลังกายใช่ไหมทุกคน จริงๆพี่ไม่ได้ออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายทุกเช้า แต่พีเลือกที่จะออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ที่พีสะดวกนะคะการออกกำลังกายมันทำให้ทั้งสุขภาพดีจากทั้งภายใน เราได้ขับเหงื่อนู่นนั่นนี่ แล้วก็สุขภาพดีสวยเซ็กซี่จากภายนอกหุ่นเราก็จะดีขึ้น รู้สึกว่ามีความสุข มีความประทับใจทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเรารู้สึก happy กับร่างกายเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างถัดมานะคะก็คือการดูแลตัวเองนะ พี่อาจจะทำคลิป skincare review กันไปเยอะแล้ว หรือว่าแต่งหน้ากันไปเยอะแล้ว แต่มันก็จะมีบางจุดที่หลายๆคนอาจจะละเลยนะคะ นั่นก็คือจุดซ่อนเร้นค่ะเมื่อวันก่อนอ่ะพี่ก็มีโอกาสได้ไปฟังคุณหมอที่เป็นสูตินารีแพทย์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมหรือว่าอ่านถูกไหมนะเป็นหมอสูนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ คือเราอะถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็ไม่ได้อยากจะไปหาหมอสูใช่ไหมเมื่อจะแบบเป็นจุดลับจุดผู้หญิง sensitive นิดนึง แต่พีทอะไปได้ฟังคุณหมอเล่าคุณหมอพูดถึงจุดซ่อนเร้นของเราสาวๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมา girl talk กับทุกคนน้องของเราเนี่ยเขาก็จริงๆเขาแข็งแรงค่ะเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ปกป้องตัวเองได้ แต่น้องก็จะมีช่วงเวลาอ่อนไหว ช่วงเวลาที่ต้องการคนดูแลเพิ่มมากขึ้น เราเป็นเจ้าของร่างใช่ไหมทุกคน เรามีหน้าที่ดูแลเขาในวันที่เขาอ่อนแอค่ะ อย่างน้องๆที่เพิ่งเริ่มเป็นสาวอย่างเงี้ย ก็จะมีเรื่องของประจำเดือนเกิดขึ้น หรือว่าการออกกำลังกาย activity ต่างๆของเราที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะทำให้น้องเขาเนี่ย sensitive ลง น้องก็คือ จุดข้างล่างของเรานั่นแหละค่ะ มันส่งผลอะไรบ้าง ก็คือเรื่องของกลิ่น เรื่องของอาการระคายเคืองต่างๆ อาการคันต่างๆ อาการรู้สึกแบบมันไม่สบายตัว จะขยับไปไหนก็แบบ ตลอดเวลา คือมันทำให้เราเสียความมั่นใจ บริเวณน้องของเราเนี่ย จริงๆ แล้วสภาพของเขาคือเป็นกรดอ่อนๆ แล้วการดูแลของเราเวลาเราอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้สบู่ทั่วไป ซึ่งเอาจริงๆ สบู่ส่วนใหญ่ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะ ส่วนใหญ่ในท้องตลาดนี่จะมีความเป็นด่างเกินไป แต่น้องเขาเนี่ยมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะเอาด่างไปชำระกรดเนี่ย มันก็จะเกิดการเสียสมดุลขึ้น พอเสียสมดุลขึ้นเป็นไง พวกแบคทีเรียอะไรต่างๆ ที่เป็นแบคทีเรียที่ดีที่มันเติบโตได้ในสภาวะที่เป็นกรดนางก็จะโดนชะล้างออกไปแบคทีเรียที่มันจะสามารถเติบโตขึ้นได้ในสภาวะที่เป็นด่างหรืออะไรเงี้ยที่เป็นแบคทีเรียตัวร้ายอะค่ะ มันก็จะแบบแข็งแรงมีอำนาจขึ้นมา มันก็จะแบบทำให้เจ้าตัวแบคทีเรียดีที่ช่วยปกป้องความสมดุลต่างๆ บริเวณน้องของเราเนี่ย อ่อนแอลงอ่อนแอลงก็จะทำให้เกิดพวกกลิ่นต่างๆ อาการคันอาการแบบรู้สึกไม่สบายตัว และเมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะแบรนด์หนึ่งเลยที่ครองใจสาวไทยมาอย่างเนิ่นนานนะคะ จริงๆอายุแบรนด์เขาอะเท่าอายุพีชแล้วตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Lactacyd นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ที่พีชใช้ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น เริ่มต้นเป็นแบบวัยรุ่นที่อยากจะสรรหาของมาดูแลตัวเอง เราก็ใช้ Lactacyd มาอย่างเนิ่นนานมาก และสูตรที่พีชใช้นะคะก็คือสูตร Natural Care เป็นสูตรแบบ Original เป็นสูตรแบบเริ่มต้น เป็นสูตรที่หลาย ๆ คนที่ไม่รู้จะใช้สูตรไหนก็จะกลับมาใช้สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรแบบเรียกได้ว่าสูตรสามัญติดบ้านเลยก็ได้ คือสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสีชมพูนั่นเองนะ มีส่วนผสมของกรดแลคติกแล้วก็น้ำนมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดได้อย่างอ่อนโยน แล้วก็ช่วยให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเรื่องกลิ่น มันจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมอ่อนๆ สดชื่น ไม่ฉุน ไม่ strong เกินไป แล้วก็เวลาที่เราทำความสะอาดไปแล้ว มันยังไม่แบบ มันไม่ได้แห้งอะทุกคน มันไม่ได้แบบกระด้างเหมือนแบบว่าเราใช้สบู่ที่เป็นด่างเยอะๆทำความสะอาดผิวบริเวณตรงนั้น นอกจากสูตร Natural Care ที่พี่ใช้อยู่แล้วนะคะ เขายังมีสูตรให้เลือกอีกเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ดูนะคะว่ามีสูตรอะไรบ้าง จุดที่ 3 ที่หลายคนอะละเลยกันไปนะคะ ก็คือผม คือจะบอกเลยว่าถ้าเรามีผมที่สวยอะมันจะ up level ความสวยและความมั่นใจให้เรามากขึ้น อย่างวันไหนถ้าเราเฮ้ยแต่งหน้าดีวันนี้ผิวดีแต่ผมกระเซาะกระโซมีกลิ่นแบบว่าที่หมักผมมา 3-4 วันแล้ว อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกแอบไม่มั่นใจ และพี่สังเกตได้เลยว่าเวลาที่พี่ลงคลิปวิดีโอแล้ววันไหนที่ผมดูเงาสลวยสวยเก๋เนี่ยเพื่อนๆจะชื่นชมลุควันนั้นมาก ชื่นชมผมมากแล้วทำให้รู้สึกว่าเวลาเรามองผู้หญิงอะพี่เป็นคนชอบมองผู้หญิงสวยใช่ไหมแล้วถ้าเขาแบบผมสวยด้วยอะคือหน้าสวยแล้วเรื่องนึงแต่บางครั้งเขาหันหลังอยู่เราก็จะเห็นผม ถ้าผมสวยอีกอะมันทำให้แบบมีแรงดึงดูดทำให้เราแบบเฮ้ยอยากมองเขาจังเลยคือเขาสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเรายอมจ่ายเงิน 4-5 พันเพื่อซื้อครีมหนึ่งกระปุกแต่แบบไปทำทรีทเมนต์ที่ร้านสักพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบผมมันแบบมันจำเป็นเหรอ เฮ้ยผมนี่แหละค่ะจะทำให้เราอะดูมีความมั่นใจขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยนะคะ ผมของเราจะได้สวยสู้หน้าค่ะ อีกหนึ่งจุดที่สาวๆละเลยนั่นก็คือเล็บค่ะ คือพีชรู้สึกว่าตั้งแต่เราโตขึ้นมา สิ่งหนึ่งเลยที่แม่ต้องเข้าไปร้านเสริมสวยแล้วทำตลอดนั่นคือเล็บ แม่รู้สึกว่าถ้ามือสวยเล็บสวยมันทำให้เราอะสวยขึ้น อันนี้เราก็รู้สึกได้นะคะเพราะพี่รู้สึกว่าเวลาที่เราง่ายๆ เราเป็น beauty blogger อย่างเงี้ยเราจะถือ product อะไรอย่างเงี้ยถ้าเล็บเรากุดเล็บเราแบบสกปรกและเยินแบบนี้มันไม่โอเค มันทำให้หน้าสวยผมสวยเล็บเป็นไงกลังไม่ได้ การเข้าร้านทำเล็บบ้างๆนะคะบ้างๆอะไรวะการเข้าร้านทำเล็บบ้างเนี่ยก็จะเป็นจุดที่อาจจะ spend เวลา spend time spend เงินกันนิดหน่อย แต่เราจะได้ความสวย up level ขึ้นมาอีกความมั่นใจเวลาเราหยิบจับอะไร หรือจะจับมือใคร มันก็ทำให้เราอะรู้สึกมั่นใจขึ้น ไม่ว่าแบบเอ้ยผู้ชายจับมือไปแล้ว มืออะไร นี่มือคนหรือมือผี สุดท้ายนะคะก็คือการยิ้มค่ะทุกคนค่ะ เป็นการสร้าง inner ความสุขจากภายในนะคะ สตาร์ทวันนั้นด้วยการยิ้มนะคะ มันจะเป็นจุดที่ทำให้เรามีความรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ happy ตลอดทั้งวันตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีกันไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้อะไรบ้างเนาะจากการที่เรามาเมาท์มอยกัน girl talk กันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย